สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ พิเศษเลยเราจะแนะนำสินค้าของ Klipsch นะครับ เป็นประเภท Cinema Home Theater นะครับ นี่ที่ร้านเราก็มีแทบทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นใหญ่นะครับ เป็น Cinema พันสอง นะครับ Dolby Atmos Soundbar ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็นรุ่นใหญ่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น Cinema แปดร้อย เป็น Atmos เหมือนกัน Soundbar นะครับแล้วก็รุ่นต่อมา Cinema หกร้อย Soundbar นะครับ แล้วก็รุ่น Cinema สี่ร้อย Soundbar ตัวเล็กนะครับ นี่รุ่นเล็กสุดนะครับ แล้วก็ส่วนรุ่น หกร้อย กับ แปดร้อย เนี่ย มันไม่มีลำโพงคู่หลังนะครับ เราสามารถ add เพิ่มได้เป็น Surround ทรี ตัวนี้นะครับ Klipsch เป็น Wireless Surround นะครับ สามารถซื้อเพิ่มเข้าไปได้เติมเข้าไปให้เป็นคู่หลังนะครับ ซื้อเพิ่มได้เฉพาะรุ่น หกร้อย กับ แปดร้อย นะครับ มันจะเพิ่มเติมเต็มลำโพงตัวหลังให้นะครับ ให้เป็น Surround ครบ เป็น soundbar คุณภาพจาก Klipsch นะครับ ทางร้านมีทุกรุ่นเลยนะครับเนี่ยเรียนรุ่นเล็ก สี่ร้อย หกร้อย แปดร้อย พันสอง นะครับ เอาไว้ดูหนังกันเพลินๆเลยนะครับ พันสอง นี่มาครบทุกอย่างเลยนะครับ มีคู่หลังให้ด้วย ห้าจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ เป็น Atmos ถ้า Atmos ก็จะมีสองรุ่นนะครับ เป็น พันสอง กับ แปดร้อย นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น Dolby Audio นะครับ มาชมกันได้นะครับ ที่ร้านสาธิตเรามีทุกรุ่นเลยให้เลือกนะครับ สำหรับ soundbar ของ Klipsch นะครับ มาให้ชมกันทุกรุ่นเลยนะครับ ก็มารับชมกันได้นะครับ ที่ร้านมาเลือกซื้อมาช็อปกันได้เลยนะครับ หรือจะสั่งซื้อผ่าน Shopee นะครับ search คำว่าสาธิตวิทยุเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทางร้านเราก็มีให้ช็อปให้เลือกกันนะครับ สะดวกจะซื้อที่ร้านหรือออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ